มาหาแม่นะลูก คนเนี้ยลูกสาวคุณแม่ใช่ไหมเอ่ย แม่
ประกันบุตรสุดรัก
นะคะ
โดยไทยประกันชีวิต
กินยาเดี๋ยวก็หายแล้วเนาะ
ทำได้ตั้งแต่ลูกอายุ 15 วันถึง 10 ปี รับผลประโยชน์สูงสุดถึง 300% ของทุนประกัน ระหว่างสัญญาคืนเงิน 25% มากถึง 8 ครั้ง เมื่อลูกครบ 22 ปี รับเงินคืน 100% เพื่ออนาคตข้างหน้า พร้อมรับบริการไทยประกันชีวิตฮอตไลน์ คุ้มครองบุพการีผู้ชำระเบี้ยเมื่อทุพพลภาพถาวรสิ้นเชิงหรือเสียชีวิต เราชำระเบี้ยต่อให้ลูกรับผลประโยชน์ 300% ตามเดิม
คนนี้ใช่แม่ของหนูใช่ไหมเอ่ย
ประกันบุตรสุดรัก ไม่ต้องตรวจสุขภาพ ผ่อนชำระรายเดือนได้ ติดต่อตัวแทนไทยประกันชีวิต